วิกกี้ เมียเวียร์ อวดภาพอัลตร้าซาวด์ลูกในท้อง มือน้องทำหลุดโฟกัส ออกมาอัปเดตเรื่องครอบครัวและความน่ารักผ่านอินสตาแกรมให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ สำหรับวิกกี้ภรรยาคนสวยของพระเอกตัวท็อป เวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งในตอนนี้วิกกี้กำลังตั้งท้องลูกคนแรกอยู่ แถมคุณพ่อเวียร์ยังดูแลได้ดีมาก ล่าสุด 26 พฤศจิกายน 2565 วิกกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตร้าซาวด์ลูกในท้องพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ช่วงนี้คุณแม่และคุณพ่อบำรุงให้หนูน้อยในท้อง หลังจากผ่านไป 2 อาทิตย์ มือของหนูตุ้ยนุ้ยมากเลยลูก อยากงับนิ้วแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เย็นนี้พบกันนะคะ ที่ เวียร์เคชั่น ช่องยูทูบของพวกเรา ครอบครัว คณารศ ขอขอบคุณทุกๆความรักและกำลังใจที่มีให้เราเสมอมา หลังจากนั้นมีคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย